จริงๆ แล้วคำว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเนี่ยทางวิทยาศาสตร์การแพทย์เราก็มีคำจำกัดความนี้เช่นเดียวกันค่ะ อายุทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เราแบ่งเป็น สอง แบบค่ะ แบบแรกเรียกว่า chronological aging คืออายุที่มากขึ้นตามบัตรประชาชนแล้วก็ปีเกิดแบบเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่อีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นอายุที่เกิดจากชีวภาพ อายุชีวภาพหรือ biological aging คือไม่ว่าอายุเราจะมากเท่าไหร่ก็ตามตามปีเกิด แต่ถ้าเราดูแลสุขภาพข้างในให้ดีแล้วเนี่ย เซลล์อายุภายในเราอาจจะเด็กกว่าอายุจริงก็ได้ค่ะ แรกเกิดของมนุษย์เรานะคะ จะมีความยาวเส้นชีวิตหรือเทโลเมียร์ใกล้ๆกัน คือเมื่อเกิดมานี้จะมีประมาณ หมื่น เส้นหรือ หมื่น base pair ค่ะ แต่เมื่อวันผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันนะคะ เทโลเมียร์เราจะหดสั้นลงนะคะ กลายเป็น หนึ่ง ปีเนี่ยจะหายไป ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ base pair แต่เขาสามารถหดสั้นได้เร็วกว่านั้นค่ะ ถ้าเจอ สาม อย่างนี้ อย่างแรกค่ะ คือถ้าสูบบุหรี่นะคะ จะมีผลทำให้เส้นความยาวชีวิตของเราลดลง เจ็ดจุดสี่ ปีค่ะ หนักกว่าบุหรี่ในเรื่องของความอ้วนค่ะ จะสามารถทำให้เส้นความยาวชีวิตเราลดลงไปอีก แปดจุดแปด ปีค่ะ แต่ที่หนักที่สุดเลยนะคะ คือความเครียดค่ะ เพราะจะสามารถทำให้เส้นความยาวชีวิตของเราลดลงจากงานวิจัยนะคะ ค้นพบว่าความเครียดทำให้ความยาวเส้นชีวิตเราลดลงไปอีก สิบ ปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเกิดมาเนี่ยมีความยาวเส้นอายุเท่าไหร่แต่ไลฟ์สไตล์ค่ะ พฤติกรรมของเราส่งผลอย่างแน่นอนต่อความยาวชีวิต ณ ปัจจุบันค่ะ เรามีการตรวจวัดเส้นความยาวชีวิตหรือเทโลเมียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณตรวจแล้วอย่าลืมนะคะว่าเราควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้เส้นความยาวชีวิตของเรานั้นยาวขึ้นตามไปด้วยกับชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีค่ะ